สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับช่องสุวิภาสูตรสร้างอาชีพกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังเผือกกันนะคะ เพื่อนๆมาค่ะ ใส่เลยนะ แป้งขนมปังค่ะ นมผงค่ะ ยีสต์ค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ เราจะเปิดเครื่องผสมกันนะคะ ไข่ค่ะ เราจะใส่เนื้อเนื้อเผือกนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ เผือกที่เรายีๆไว้เนาะ ส่วนของแป้งเขาเกาะตัวแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ใส่เนยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะตีไป ยาวๆจนครบเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีเนาะ ค่ะ ก็ครบเวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คแป้งกันนะคะ ก็ได้เนื้อประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ เราก็จะไปขึ้นรูป ใส่พิมพ์แล้วก็พักกันไว้เลยนะคะ ค่ะ ก็ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ พิมพ์นี้เราทาเนยขาวแล้วนะคะเพื่อนๆ เราขึ้นรูปแล้วเราก็จะใส่พิมพ์ไปเลยเนาะ ค่ะ เราจะ เราก็ไปพักกันไว้นะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ตอนนี้เราพักกันครบเวลาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมาทา นมสดก่อนเข้าอบนะ เราจะอบไฟที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อ๋อ มันชนอะ ไปค่ะ ไปเข้าอบกันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาครบเวลาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็เอาออกมาดูกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เราได้มาแล้วเราก็จะมาทานมสดกันก่อนนะคะ หอมเผือกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ออกมาแล้วนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็รอให้เขาคลายเย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นดูเนื้อในกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราวางพักให้เขาคลายเย็นได้ พักหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวลองมาดูเนื้อในกันนะคะเพื่อนๆ ได้เนื้อแบบนี้เลยค่ะ ได้สีม่วงอ่อนๆจากผงเผือกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเนื้อเผือกแท้ๆไม่ไม่มีสีเนาะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ขนมปังเผือกของเรา ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วมันมีแล้วมันมีคนดัง
เนื้อขนมปังเขายังไม่ได้ หายร้อนเต็มที่เนาะ เนื้อ นุ่มมากค่ะเพื่อนๆ